สวัสดีครับ ว่าวม่วงเมืองน้ำพอง จะมาลองว่าวจุฬาครับ หนึ่งจุดแปด เมตรครับ คันธนู หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นคันธนูเบาครับ จะลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ลมก็กำลังสิมาครับตอนนี้ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ได้ทดลองครับ เบิ่งปัญหาครับว่าสิเกิดหยังขึ้นบ่ อาจจะเริ่มแล่นแล้วครับผม ขึ้นแล้วครับ จุฬา ลมบ่เสถียรครับ ลมบ่เสถียรเลย ลมบนบ่มีครับ มีแต่ลมล่าง ไปล่ะ <laughs> เล่นยากครับ โอ้ เล่นยาก เล่นยาก ลมบ่เสถียร หวนแล้วบัดนี้ขึ้นสูงแล้ว จักหน่อยก็พับเด้อบาดนี้ โอ้ เล่นยากครับ เล่นยาก